สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงมาวินกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Great Architect วันนี้เดินทางเข้ามาสู่ อี พี ที่ เก้า กันแล้วนะครับ สำหรับ Great Architect ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือ Tadao Ando จากคนขับรถ นักมวยสู่สถาปนิกผู้เป็นหน้าตาของเอเชีย Tadao Ando เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุ แปดสิบ ปีที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น เป็นสถาปนิกชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง เรื่องการนำคอนกรีตหล่อแล้วเจาะเป็นรู เป็นช่องวางเรียงต่อกันเป็นแผ่นๆ เป็นวัสดุในการก่อสร้างเป็นหลัก แนวความคิดในการออกแบบของอันโดจะเน้นเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติโดยใช้ระบบสัญลักษณ์เชิงปรัชญา Tadao Ando เป็นสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ที่เรียนรู้การออกแบบด้วยตัวเอง ผ่านการใช้เซนส์ความงามเฉพาะตัว บวกกับการเฝ้าสังเกตธรรมชาติตามที่ถูกปลูกฝังตามแบบฉบับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ซึ่งทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้เขาสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนความงามอันลึกซึ้ง เกินกว่าจะสัมผัสผ่านเพียงสายตา แต่หากต้องใช้ประสาทสัมผัสทุกส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อซึมซับสุนทรียะอย่างเต็มเปี่ยมเมื่อยืนอยู่ภายในอาคารของเขา ชีวิตเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นของ Tadao Ando เขาต้องทำงานหลากหลายประเภท ทั้งเป็นคนขับรถบรรทุก นักมวยโดยไม่คาดคิดฝันมาก่อนว่า เขาจะมาเป็นสถาปนิกในในที่สุด เรื่องมันเกิดจากตอนที่เขาไปทัศนศึกษากับโรงเรียนมัธยมปลาย เขาเกิดความประทับใจกับอาคารของ Imperial Hotel ที่แฟรงค์ลอยไรท์ได้เป็นได้เป็นผู้ออกแบบ จากนั้นเขาจึงมุ่งมั่นว่าจะเลิกชกมวยและผันตัวเองไปเป็นสถาปนิกให้จงได้ และหลังเลิกเรียนเขาจึงไปเข้าเรียนคลาส Drawing และงานออกแบบตกแต่งภายใน รวมไปถึงการไปทัศนศึกษาอาคารต่างๆในญี่ปุ่น ที่ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อก้องโลกในยุคโมเดิร์น และเมื่อครั้งแรกที่เขาได้ไปเยือนซีกโลกฝั่งตะวันตก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า คือการไปเยี่ยม Monastery of de la Torre ที่ออกแบบโดยเลอคาบูซิเย เขาบรรยายความรู้สึกนี้ต่อคนอ่านในหนังสือผลงานของเขาว่า มันเป็นโมเมนต์ที่ทำให้เขาติดอยู่กับบางสิ่งจนถอนตัวไม่ขึ้น โดยตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมเหมือนกัน และนั่นได้ส่งผลต่ออิทธิพลต่องานสถาปัตยกรรมของเขาเป็นอย่างมาก จากภายนอกของอาคารคอนกรีตเปลือย ที่ล้อมรอบไปด้วยการจัดแลนด์สเคปในรูปแบบทรงเลขาคณิต แต่ภายในกลับเผยให้เห็นถึงมุมมองของโลกที่อาบด้วยอาบไล้ด้วยแสงและสี นั่นทำให้เขาตื่นเต้นปนพิศวงจนต้องกลับไปซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ยังไม่พบคำตอบว่าสิ่งที่ทำให้เขาหลงไหลในในนั้นคืออะไร จนกระทั่งเมื่อกลับไปค้นคว้าข้อมูล และพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่มีเหตุผลที่มาที่ไป ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นั่นยิ่งเป็นการตอกย้ำแนวทางการทำงานของตัวเขาเองในช่วงเวลาต่อมา หลังจากศึกษาด้านสถาปัตยกรรมด้วยตัวเองอย่างหนัก เขากลับไปเปิดสตูดิโอที่บ้านเกิดโดยยึดหลักการทำงานที่จะท้าทายตัวเองด้วยการออกแบบทุกชิ้นที่ไม่เหมือนเดิมและแต่ละอาคารที่เขาออกแบบต้องถูกออกแบบจำเพาะกับพื้นที่ที่ทำการก่อสร้างนั้นเท่านั้น โดยอิงงานออกแบบกับไฮกุซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น ที่ขับเน้นให้ความว่างเปล่าแสดงตัวตน และความงามของมันออกมา เห็นได้จากอาคารที่เขาออกแบบ แม้จะมีพื้นที่ใช้สอยหรือฟังก์ชันการใช้งานมากมายแต่ก็ยังรู้สึกว่า เข้าใจและรับรู้ได้ง่ายเป็นอย่างดี ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอันโดะแค่เข้าไปอยู่ในอาคารก็จะบอกได้เลยว่า เขาเป็นคนออกแบบ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือไปจากรูปทรงคือเขามีสูตรการผสมผสานคอนกรีตเป็นตัวของตัวเอง เพื่อให้เกิดเป็นพื้นผิวที่อ่อนละมุนแม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วคอนกรีตจะเป็นวัสดุที่แข็งกระด้างและทึบตันครับและวันนี้เราจะหยิบยกเอางานออกแบบของเขามาส่วนหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้รู้กันว่า งานออกแบบของเขานั้นกลมกลืนกับธรรมชาติและเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมากแค่ไหน Hyogo Prefectural Museum of Art พิพิธภัณฑ์ศิลปะจังหวัดเฮียวโกะแห่งเมืองโกเบ นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าประทับใจของสถาปนิกผู้มีใจรักงานคอนกรีตท่านนี้ หอศิลป์เทศบาลที่สร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์ เพื่อเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และมีผลงานหลากหลายชนิดจากศิลปินต่างชาติ ศิลปินชาวญี่ปุ่น องค์ประกอบที่โดดเด่นที่สุดของพื้นที่ศิลปะนี้คือบันได ที่มีอาหารสัตว์ให้ถ่ายรูปมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ราวกับงานศิลปะ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะเป็นอย่างยิ่ง Church of Light เป็นผลงานสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ TadaoAndo ผสมผสานการออกแบบจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์เข้าด้วยกันภายในอาคารเดียว อาคารคริสตศาสนาที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งอาคารคอนกรีตส่วนใหญ่เล่นกับแสงซึ่งเป็นอุดมการณ์ที่คล้ายคลึงกับหน้าต่างกระจกสีของโบสถ์คริสต์แบบดั้งเดิม แต่เขาเปลี่ยนแนวความคิดทั้งหมด อย่างสิ้นเชิง เปลือกคอนกรีตสีเข้มของอาคารนี้ถูกเจาะด้วยไม้กางเขน ที่ส่องแสงสว่าง ธรรมชาติกลางแจ้งเข้ามาในห้องโถงของโบสถ์เป็นการผสมผสานนวัตกรรมเข้ากับความเรียบง่าย The Oval at Bennett Art Museum นาโอชิมะ TadaoAndo มีส่วนร่วมอย่างมากในการสร้างสรรค์ภูมิทัศน์ของนาโอชิมะ ซึ่งเป็นเกาะที่ปัจจุบันกลายเป็นจุดหมายปลายทางทางด้านศิลปะสมัยใหม่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย และอาจจะเป็นของโลกก็เป็นได้ Chapel on the Water ตั้งอยู่บนเนินเขาที่เขียวชอุ่ม และมักปกคลุมไปด้วยหิมะของเกาะโทมามุในฮอกไกโด เป็นโบสถ์ที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศของ TadaoAndo ครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของ Great Architect Tadao Ando สำหรับใครที่สนใจงานของสถาปนิกท่านนี้สามารถหาอ่านได้ตามบทความต่างๆ และหนังสือต่างๆได้นะครับ เพราะว่างานของสถาปนิกท่านนี้ยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่ได้กล่าวถึง วันนี้เป็นแต่เพียงส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์การออกแบบของ TadaoAndo ที่โดดเด่นเรื่องการนำธรรมชาติเข้าเข้ามาสู่สถาปัตยกรรม ครับ และวันนี้ทางช่องของลุงมาวินก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ